โอเคครับ สวัสดีน้องๆทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมช่องใหม่ซัง Channel วันนี้ จะมารีวิว110ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น ตัวกลางมั้งน่าจะเป็นตัวกลางนะ110ตัวเนี้ย ก็มี110ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีโย แต่วันนี้ผมจะมารีวิวคันนี้ก่อนเป็น รถซิ่งลาซาด้า เดี๋ยว ผมเชิญเจ้าของรถเข้ามาก่อน เชิญมา วันนี้ คือว่าเนี่ยคันเนี้ยคือสั่งอะไรลาซาด้าหมดเลยไม่มีแบบตามร้านเลยนะ คิวเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
ครับผมชื่อคิวนะครับ
ชื่อน้องคิวนะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวกันนะครับ เริ่มจากชุดหน้าก่อนเลย ชุดหน้า มีจานเบรก
350 บาทครับ
นี่350แล้วก็ ล้อโยโกนี่กี่บาทครับ
950 บาทครับ
โยโก950เดี๋ยวตัดกล้องมาด้านข้างครับ มาด้านข้าง คิว โอเค อะไรต่อไปท่อนี่ของอะไรครับ
เจมครับ
ท่อเจมราคาเท่าไหร่ครับผม
2,000 นิดๆครับ
2,000 นิดๆอาจจะลืมสั่งมานานนะแต่ว่ามีรอยบุบแล้วนะ ก็สั่งมาพักใจแล้วนะบุบแล้วนะทุกคนดูบุบแล้วนะโอเค อะไรต่อ โชคไหมโชคราคาเท่าไหร่จำได้ไหม
โอ้650ครับ
โชค650โอเคครับผมล้อไปแล้วเนาะ ดุมแล้วครับ ราคาดุม
ดุมน่าจะ1,800
1,080 บาทโอเคเท่าไหร่แล้วว่าไม่ได้คิดเลยเนี่ยไม่ได้รวมเลย โอเคก็ให้ทุกคนไปบวกลบเอาแล้วกันแล้วก็ มีเบาะ
บอกกิน
โอเคกี่บาทครับ
333 บาท
เบาะกี่330 บาทมีรอยขาดนิดหน่อยก็ใช้งานมาสักพักแล้ว มีน็อตทอง ก็ไม่ใช่น็อตทองน็อตไทเท แล้วก็มีกองนะครับนี่ กองนี่ ซื้อมาเท่าไหร่ครับผม
160 บาทครับ
กอง160 บาท เครื่องยังไม่ได้ทำ
อย่าง
เครื่องเดิมเนาะ เดี๋ยว เรามีอะไรอีกเฮ้ย arm เรามี arm ครับ arm ของอะไรเนี่ย
หนุ่ยครับ
arm หนุ่ยนะครับ arm หนุ่ยซื้อไม่เท่าไหร่ครับผม
1,400
1,400แล้วก็ดุมนี่ไปยัง ดุมไปแล้วเนาะโอเคมีขาค้ำ
ไปแล้ว
เนี่ยเอา ขาค้ำก็เป็นงานธรรมดานะครับผม ขาค้ำนี่เท่าไหร่
160ครับ
ขาค้ำ160แล้วพวกน็อตนี่ คร่าวๆทั้งคันน็อตทั้งคันเลยน็อตซื้อมาเท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ500ได้ครับ
500นะอาจจะไล่ไม่ครบนะอย่างโชคนี่ยังไม่ได้ใส่นะครับผม เอาเดี๋ยวนี้ สตาร์ท ฟังเสียง เดี๋ยวเจ้าของรถสตาร์ท ฟังเดี๋ยวฟังเสียงท่อดูก่อน นะเดี๋ยวนี้เสียงเดินเบานะ โอเคเดี๋ยว พอเดี๋ยว ผมขออนุญาต เช็คเสียงหน่อย เฮ้ยแม่งโคตรเท่อะ โอเคครับวันนี้ผมมารีวิวแค่นี้เดี๋ยวอีก 2-3 คันที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้วันหลัง แล้วก็ผม ฝากหน่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ใหม่ซัง Channel เจอกัน EP ต่อไปครับ